ว าย จี หุ้นขึ้นหลังกระแสการเปิดตัว collab เพลงครั้งสำคัญ รหัสลับ SOLM โปรเจกต์ชื่อว่า Sexy Girl ทางด้านโอซูน่าคันสปอยเก่งเวอร์ แต่ทางด้านน้องลิซ่าทำได้แค่มีพิรุธเปิดตัวผู้กำกับเพลง Sexy Girl ฮือฮาอย่างมากค่ะกับล่าสุดค่ะ ดี เจ Snake ออกมาเปิดเผยคลิปตัวอย่างเพลงบางช่วงบางตอนของโปรเจกต์ Sexy Girl การ collab เพลงร่วมกันค่ะระหว่าง ดี เจ Snake โอซูน่าลิซ่าและก็เมแกน ส่วน ดี เจ งูค่ะพ้นข้อคอรหาจะโดนผัดเผ็ดงูไปแล้วเพราะว่าแกงเก่งเหลือเกินค่ะพร้อมกับอวยยศให้ดีเจงูเป็นพี่งูพ่องูคุณพี่งูไปเลยค่ะทุกคนค่ะพร้อมใจกันโปรโมทค่ะประกาศสักดาว่าเพลงค่ะมาแน่ๆปล่อย ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะวันนี้ค่ะจะพาไปชมความสปอยเก่งของอีพ่อโอซูน่าเรียกว่าหลุดบ่อยมากค่ะและก็ไลฟ์ล่าสุดใน ไอ จี ก็ยังหลุดอีกถ้ายังไม่รีบปล่อยเพลงออกมาค่ะก็อาจจะหลุดทั้งเพลงไปเลยก็ได้แฟนๆลิงก์ค่ะก็บอกว่าเนี่ยเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าใครเนี่ยอยากจะร่วมงานกับลิซ่ามากกว่ากันระหว่างดีเจสเน็กหรือว่าโอซูน่าดูเหมือนว่าโอซูน่าเนี่ยจะตื่นเต้นกว่าพี่งูอีกนะเนี่ยร้องมาทั้งเพลงแล้ว
More, el sitio Sara. Dile que ella no lo quiere, que él no da nota. El presupuesto, ¿cómo están mis fanáticos? ¿Dónde están? Voy a poner un corte de Sexy Girl. Sexy. Saludos a todos los fans. Baila como lo hiciste ayer. Mm. Era este, digo, un bajito ayer va a ser. <laughs> Monte, monte, monte un, un, un bolsito ahí, monte. Una jodiendita, Yampo. Está prendido. Está prendido, chica, vez, ponte algo ahí para que los fans. More, el sitio Sara. Dile que ella no lo quiere, que él no da nota. Yampo.
ซึ่งแฟนๆบอกกันค่ะว่าตามทางการนี่ค่ะมิวสิกวิดีโอก็ได้ถ่ายทำไปแล้วนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าน้องลิซ่าจะอยู่ที่ปารีสและก็ถ่ายทำแต่เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าการถ่ายทำได้สิ้นสุดลงไปนานแล้วและกำลังอยู่ในช่วงเริ่มโปรโมทส่วนทางด้านน้องลิซ่าเองค่ะแฟนๆค่ะก็แซวกันใหญ่ว่าน้องลิซ่าเนี่ยสปอยได้ก็แค่ทำตัวมีพิรุธค่ะเวลาโดนถามในตอนคอไซกับแฟนๆเรียกว่าเก็บความลับเก่งมากมาโปรโมทเอาวันปล่อยตัวอย่างเพลงเลยซึ่งการปล่อยเพลงครั้งนี้ค่ะต่างเรียกกระแสหนักมากไปทั่วโลกเลยสำนักงานข่าวทั่วโลกค่ะตีพิมพ์ข่าวของไทยเราก็ไม่แพ้กันแน่นอนค่ะพลังของเขาไม่ธรรมดาจริงๆต้องยกให้เลยเพราะว่าล่าสุดค่ะทำให้หุ้นของ วาย จี พุ่งขึ้น วาย จี ค่ะรอบนี้ทำดีโปรโมทใน ไอ จี Story อีกด้วยซึ่งครั้งนี้ค่ะผู้กำกับ เอ็ม วี ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเลิศอยู่นะ ซึ่งได้คุณคอลิน ทินลี่ค่ะ เป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอผู้กำกับเชิงพาณิชย์และก็ผู้สร้างภาพยนตร์ชาวอเมริกันทีเดอร์เป็น ซี อี โอ และก็เป็นเจ้าของ Boy in the Castle Production แฟนๆ บอกเขาว่าก็เลิศอยู่นะมีแต่ปังๆ ส่วนผลงานค่ะก็ตามที่เห็นในวิกิพีเดียนี่ค่ะยาวลาดฟาดเลยค่ะคุณผู้ชม แบบที่คุณผู้ชมเห็น ส่วนทางด้านดีเจสเน็กค่ะไม่ต้องห่วง SOLM แฟนๆดีเจดังๆค่ะมาคอมเมนต์เยอะขนาดนี้ก็เปิดทุกผับมาเลยสิคะสำหรับดีเจสเน็กแฟนๆบอกเขาว่าน้องได้ร้องกี่วิก็จะปั่นก็จะหวีดให้ถึงที่สุดแต่เชื่อค่ะว่าพ่องูนั้นเอ็นดูลูกสาวของเรา อย่างน้อยต้องสามวิขึ้นไปก็ถือว่าเยอะมาแค่คำว่าดีเจสเน็กก็ปังแล้ว ส่วนทางแม่เจแม่เกาหลีค่ะแปลคอมเมนต์ react หลังจากปล่อยบางช่วงบางตอนของเพลงนี้ออกมาค่ะบอกว่าฉันรู้สึกเหมือนอยากนั่งรถของลิซ่าลิซ่าต้องเล่น MV นะสาวสวยเซ็กซี่ขอเต้นแรงๆเลยนะ รอเลย ฉันจะเป็นลมลิซ่าลิซ่าแบรนด์โรลรอยส์ลูกสาวฉันรวยมาก ลูกแม่อยากเป็นโรลรอยส์ของเธอลิซ่าจะโชว์เสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเธออีกครั้ง เรียกว่าสุดปังมากๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับล่าสุดทางโอซูน่าสปอยไม่ไหวจริงๆ